เหล่านี้ล้วนบล็อกเราจากริซกีที่ดีงาม เคลียร์ออกไปให้สิ้นซากนะคะ มันขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาด ละหมาดล่าช้า แถมใจลอย
ตัดญาติขาดมิตร
เมินเฉยพ่อแม่ ไม่หาความรู้ในงานที่ทำ ขี้อิจฉา ขี้เปรียบเทียบ ขี้นินทา ขี้เกียจ ใบหน้าบึ้งตึง ไร้รอยยิ้ม ไม่เห็นคุณค่า ไม่ขอบคุณในสิ่งที่ได้รับแล้ว ตื่นสาย บ่นเก่ง ใช้คำพูดไม่ดีดูถูกตัวเอง ดูถูกผู้อื่น เหล่านี้ล้วนบล็อกเราจากริซกีที่ดีงาม เคลียร์ออกไปให้สิ้นซากนะคะ มันขัดเกลาจิตใจให้ใสสะอาด พร้อมเปิดรับสิ่งดีงามที่อัลลอฮ์ทรงเตรียมไว้ให้เรา อัลลอฮ์ทรงรักผู้ที่ละหมาดงดงาม ผู้ที่คิดดีต่อพระองค์ ผู้ที่ขอบคุณพระองค์ ผู้ที่ใช้คำพูดอย่างดีที่สุด ผู้ที่ศึกษาให้เชี่ยวชาญในงานที่ตนทำ ผู้ที่กตัญญูต่อพ่อแม่ ผู้ที่ออกห่างจากสิ่งไร้สาระทั้งหลาย ขอให้พวกเราได้เดินไปบนแผ่นดิน ทุกย่างก้าว ซ้าย ขวา ซ้าย หายใจเข้า หายใจออก เวลาต่อเวลา วินาทีต่อวินาที ในฐานะบ่าว ผู้ที่รู้สึกว่าได้ทำตัวให้เป็นที่รักของพระองค์ และผู้ที่เป็นที่รักของอัลลอฮ์นั้น ชีวิตของเขา หัวใจของเขา จะไม่มีความหวาดกลัวใดๆทั้งสิ้น